ลีลาอีกแล้ว มัวแต่รำอยู่นั่นแหละ กว่าจะได้ออกนี่ โอ้ย เนาะ ใช่ไหมเปา กว่าจะได้ออก รำอยู่นี่แหละ พ่อเขานี่ ก็วันนี้ก็ประมาณ โอ้ 30 ไร่นะ ต้องเอาให้เสร็จ ยิง นี่ลุงก็ยิงข้าวรอ 30 ไร่ 30 ไร่วันนี้ โอ้ ดินมันยังไม่แห้งนะคะ มันก็จะหนืดๆ เนาะ ปั่นยากนะคะ ปั่นยาก ถือว่าปั่นยาก นี่เปลืองน้ำมันน่าดูเลย เพราะว่าฝนนะ ฝนตกชุกนะคะ ช่วงเมื่อกี้นี่ฝนตกชุกมากเลย นี่ก็ฝนหายไป 2 วันแล้วมั้ง 2 วันนะคะ ก็ดินก็แห้งลงหน่อย แต่ก็ยังแฉะอยู่ค่ะ แฉะหนืดๆ นะคะ ปั่นยาก ปั่นยาก แต่ก็อย่างที่ว่านะคะ เราเดาสถานการณ์ยากเนาะ บางครั้งเราจะทำตั้งแต่เนิ่นๆ แรกๆ ก็ไม่รู้ว่าฝนจะมาตอนไหนเนาะ นานไปข้าวไม่ขึ้นนะ ข้าวขึ้นน้ำไม่มาอย่างเงี้ย มันก็แห้งนะคะ แมงกินอะไรหลายๆ อย่างเนาะ มันก็มีอุปสรรคอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ชาวนานะคะ ชาวนา ไป นู่นแหละ นี่ ก็วันนี้ก็ 30 ไร่ค่ะ FC 30 ไร่ อั่งเปาล่ะ เย้ย จะ <laughs> มือแม่บังกล้อง FC คลิปนี้ก็อยู่กันที่ทุ่งนานะคะ ไถนะคะ งานรถไถ งานรถไถก็เก็บให้หมดค่ะ 30 ไร่วันนี้ จะได้ไปทางไหนกันต่อเนาะ พรุ่งนี้เผื่อเจอกันนะคะ ก็เจอกันก็ทักทายกันได้นะคะ FC คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ